เจ๋งครับ
This year and next year.
ดรเจ๋งบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าจุดขึ้นเนี่ยยิ่งกว่ายูเครนกับรัสเซียเลยนะครับ
ไม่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  <laughs> ระวังกันเด้ออันนี้นะ
อ๋อใช้คำพูดไป โน
No, no, no ครับ
ว่าไม่เป็นไรครับ อย่า แสดงว่าพาดพิงไม่ได้นะครับก็ ขออภัย
Every third weekend of May each year, every year. So welcome to บ้านกุดหว้า Thailand.
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ผมแปลได้
Saturday and Sunday.
ขอตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เรื่องยูเครนรัสเซียอย่าพูดถึงนะครับ
ครับตอนนี้
ดราม่ามันเยอะดราม่ามันเยอะนะครับ
ดรเจ๋งบอกว่าทุกเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมของทุกปีเราจะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟแต่ละล้านที่บ้านกุดหว้าแห่งนี้
We also have a festival. It's like a music festival. We have food, we have music, we have performance, we have art. We also have the บั้งไฟนะครับเป็น มหากรรมเนาะ วัฒนธรรมมหากรรม มีทั้งศิลปะ มีทั้งความสนุกสนาน มีบั้งไฟ มีมหรสพนะครับ เชิญพี่น้องทั่วโลกนะครับ ทุกๆเสาร์อาทิตย์ที่ 3 นะครับของเดือนพฤษภาคมมาที่บ้านกุดหว้านะครับที่เดียวในโลกนะครับ
โอ้ ครับ มองไปที่บั้งไฟตะไล10ล้านศิษย์ช่างแดง
Everybody look at the บั้งไฟ 10 million.
เป็นสัญญาณบอกว่าพร้อมแล้วที่จะทำการจุดบั้งไฟตะไล10ล้านประจำปี 2565
The banging is signifying the start of the firing of the 10 million บั้งไฟ
ขอเชิญท่านผู้ชม นำสายตาของท่านไปสู่ลานจุดแรกครับตอนนี้
Let the firing begin.
หมุนได้นะครับจุดละหมุนได้
Come on, come on, spin, spin.
Ladies and gentlemen วิ่งวิ่งวิ่งนะครับช่างก็จุดแล้ววิ่งออกมานะครับ
Run, run, run for your safety.
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
So people all over the world must be excited what it's going to be like. It's going to spin, but it might be dangerous. So run, run for your life.
เจ้าปู่กุดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจง
Like never seen before. You have seen ของที่ของไทย And this is the real thing. ของจริงนะครับนะ
Ready, ready, supply, ready, supply. ผู้สกายจวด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 
มังกีดาห้องก็เคยเห็นครั้งแรก ลงอย่างสมบูรณ์มาก
Perfect.
ปลอดภัยปลอดภัย
รอดูว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่
Let's have a look how long it takes.
จะรักษาแชมป์ได้หรือเปล่า
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ ขึ้นได้สูงนะครับ
เอาเพลงมาเพลงมาอ้วน
ขอเสียงปรบมือให้ศิษย์ช่างแดงนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
หลังจากเรารอดูมานานนะครับ จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ
สมกับรอคอยคุ้มค่ากับการรอคอย3 ปีเต็มๆนะครับ3 ปีปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้ ปีหน้า 20 ล้านปีหน้า 20 ล้าน
Blue parachute, perfect parachuting, slowly dropping up the sky. So everybody look at the บั้งไฟ10ล้าน
มาตรฐานความปลอดภัย
Safety standard.
รับประกันท่านผู้ชมปลอดภัยทุกคน
ที่นี่ที่เดียวในโล
The only place in the world.
ก
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ปรบมือดังๆ Ladies and gentlemen, welcome to Kuba City ครับ บั้งไฟตะไล10 ล้าน โชว์ลวดลายบนท้องฟ้า ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ สมที่ท่านได้รอคอย ขึ้นสูงทะยานสุดกำลังถีบ สูตรดินประสิว สูตร3สุดยอด สุดยอดและสุดยอด very good very good
ท่านนายกแสวงบอกว่าปีหน้าเอา 20 ล้านเพื่อนว่าสุดยอดขอเสียงตบมือนะครับ
ไม่เมื่อวานนี้ผมได้ยินท่านผู้ว่าว่าจะเอา 30 ล้าน
30 ล้าน
ครับยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะครับ
เหลือบั้งไฟแสนนะครับ
ต่อไปเป็นบั้งไฟแสนของศิษย์ช่างแดงนะครับ
ช่างแดงนะครับที่ค้างไว้เชิญเลยนะครับให้
ศิษย์ช่างแดงเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
จุดต่อไปเลยนะครับศิษย์ช่างแดง2นะครับ
ผล